และนี่ก็คือกรงแก้วเอาไว้เลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าด้วงนะครับวิธีทำนะครับก่อนที่เราจะทำกรงเราต้องตัดขวดแบบนี้ก่อนนะครับวิธีตัดเนี่ยบังขอแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะครับนี่หรือค้นหาคำว่าบังเต็กสอนตัดขวดด้วยหัวแรงนะครับอ่าแล้วก่อนทำกรงนะครับเราต้องเจาะขวดก่อนนะครับวิธีการเจาะก็คือบังจะเอาดินน้ำมันมาติดแบบนี้นะครับขวดที่ใช้ต้องเป็นเฮลโลบอยนะครับสังเกตให้ดีๆถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยส่งมาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าหลังจากติดดินน้ำมันแบบนี้เสร็จแล้ว หลังจากแปะดินน้ำมันเสร็จแล้วต่อไปไปใช้ดอกเจาะกระจกตัวนี้นะครับทำการเจาะรูบนขวดไอ้ดอกนี้เนี่ยดอกละสิบกว่าบาทเองนะครับแล้วก่อนเจาะเนี่ยบังจะเอาน้ำราดลงไปแบบนี้นะครับนี่เอาให้ท่วมๆเลยแล้วหลังจากนั้นวิธีเจาะนะครับบังจะเอาดอกสว่านมาวางไว้เอียงๆแบบนี้ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับอ่าที่สำคัญนะครับ อ่าขวดเนี่ยเราต้องจับแบบที่บังจับนะครับอย่าไปจับตรงกลางของขวดนะครับเดี๋ยวถ้ามันแตกขึ้นมามันจะอันตรายนะครับนี่ อ่ามาดูนะครับวิธีการเจาะคือเราต้องเอียงแล้วก็ค่อยๆกดแบบนี้นะครับ นี่นะครับตอนแรกมันจะเข้ายากหน่อยนะครับแต่ถ้าเราเจาะแบบตรงๆไม่เอียงเนี่ยมันจะเจาะไม่เข้านะครับอ่าสังเกตครับตอนนี้สีน้ำเริ่มขุ่นแล้วนะครับแล้วย้ำอีกทีนะครับ เราต้องจับตรงปลายของขวดนะครับหรือว่าตรงเกลียวของมันนะครับอ่าอย่าไปจับตรงกลางเดี๋ยวถ้ามันแตกขึ้นมาเดี๋ยวเลือดจะออกเอารูนึงเนี่ยบังใช้เวลาเจาะไปทั้งหมดประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับนี่เมื่อเจาะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ และหลังจากที่ได้รูทั้งสองรูนะครับนี่เราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาตะเกียบมาเสียบแบบนี้นะครับอ่ารูเนี่ยต้องเจาะให้มันตรงนะครับหลังจากได้ที่เกาะแล้วต่อไปเราจะมาปิดท้ายนะครับวิธีการปิดท้ายก็คือคุณจะไปหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่เขาฉลุลายแบบนี้เลยนะครับหรืออันที่หาได้ง่ายๆก็คือถ้วยน้ำจิ้มอันนี้นะครับ อ่าวิธีการทำถ้วยน้ำจิ้มให้เป็นที่ปิดก็คือบางใช้กรรไกรเนี่ย ตัดส่วนเกินออกไปนะครับอ่าถ้าไม่ตัดออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกับไม้ตะเกียบที่เราเสียบมันจะสวมเข้าไปได้นะครับนี่อ่าต้องตัดให้มันพอดีแล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับนี่ครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยอ่าเหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงด้วงเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงจักจั่นมากๆเลยครับ